สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการคนไทยขอถามค่ะรายการที่จะนำทุกปัญหามาหาทางออกให้กับสังคมของท่านค่ะทุกวันเสาร์และอาทิตย์ค่ะเวลา 3:20 ถึง 4:10 น.ค่ะทางช่อง I-News Channel ค่ะโดยดิฉันอิสยลักษณ์สิริปุญญเวคินค่ะรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมสามารถโทรมาร้องเรียนกับเรานะคะได้ที่หมายเลข 086-359-8821 ค่ะหรือได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4123456 ค่ะทางรายการนะคะจะนำทุกปัญหามาหาทางออกให้กับท่านค่ะโดยมีวิทยากรคนสำคัญของเราซึ่งเป็นใครเป็นไม่ได้เลยนะคะคือท่านชัชวาลคงอุดมหรือท่านชัดเตาปูนค่ะค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นเรื่องร้องเรียนแรกท่านค่ะวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ด้วยกระทบกับสถานการณ์น้ำท่วมเหมือนเดิมแต่เป็นของจังหวัดสมุทรสาครค่ะท่านคะช่วงนี้ส่งผลให้ทะเลค่ะบริเวณชายฝั่งอ่าวมหาชัยฝั่งตะวันตกของจังหวัดสมุทรสาครค่ะได้รับผลกระทบเนื่องจากมีปริมาณน้ำจืดค่ะปริมาณมหาศาลที่ไหลลงทะเลค่ะทำให้สัตว์น้ำที่ชายฝั่งทะเลเช่นหอยสองฝาหอยแมลงภู่ปลาเบญจพรรณแล้วก็ปลากระบอกค่ะลอยตายเลย
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
ค่ะส่งผลให้ชาวบ้านพากันมาจับบริโภคและจำหน่าย
ค่ะค่ะ
ทำให้ตำบลบางกระเจ้านะคะและอีกหลายตำบลแทบไม่มีสัตว์น้ำหลงเหลืออยู่เลยค่ะขณะที่ผู้ประกอบอาชีพพ่อเลี้ยงหอยแมลงภู่นะคะและประมงชายฝั่ง แล้วก็ประมงขนาดย่อยเนี่ยเดือดร้อนมาก
ค่ะค่ะ
ท่านคะขณะนี้ค่ะประมงขนาดใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบเนื่องจากออกไปทำประมงไกลเลยค่ะจากสถานการณ์น้ำท่วมดังกล่าวค่ะท่านคะยังมีโรงงานขนถ่ายถ่านหิน ค่ะเข้ามาฉวยโอกาสในพื้นที่ดังกล่าวด้วยค่ะ
ฉวยโอกาสยังไงไม่รู้
ฉวยโอกาสด้วยการขนถ่ายถ่านหินค่ะใช่ค่ะท่าน
อ๋อเหรอ ถ่านหินนี่ท่านผู้ว่าสั่งไว้ไม่ใช่เหรอจำได้ว่าให้ระงับการขนถ่ายทั้งหมด
ค่ะแต่ว่ายังมีชาวบ้านแจ้งว่ามีการลักลอบขนถ่ายอยู่เหมือนเดิมท่านคะใช่เหมือนลักลอบฉวยโอกาสตอนน้ำท่วมนี้ด้วยซ้ำท่านคะค่ะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดนะคะกับคุณกำจรมงคลตีลักษณ์ค่ะเป็นนายกสมาคมประจำจังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งจะมาโฟนอินเข้าในรายการกับเรามาชี้แจงรายละเอียดให้ฟังนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณกำจรคะ
ใช่ไหม อืม ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณกำจรอยู่ในรายการคนไทยขอถามค่ะกับดิฉันอิสยลักษณ์และท่านชัชวาลคงอุดมค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณกำจรครับ
ค่ะคุณกำจรคะจากเรื่องร้องเรียนนะคะที่ชาวบ้านร้องเรียนว่ามีสถานการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นนะคะ ขอค่ะ
ครับตอนนี้ก็ น้ำท่วม เกิดขึ้นเยอะนะครับทุก
ครับ
ค่ะ
พื้นที่ของจังหวัดต่างๆนะครับ
ครับ
ค่ะแล้วชาวบ้านก็บอกว่าได้รับผลกระทบต่างๆเลยเกี่ยวกับการประมงอะค่ะไม่ว่าขนาดย่อยค่ะใช่ค่ะท่านคะ
ตอนนี้ก็มีชาวบ้านนะครับ ที่ตำบลท้ายนะครับ แล้วก็ตำบลบางกระเจ้านะครับ
ครับครับ
ก็ ประมงชายฝั่งทะเลนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการเลี้ยงหอยแมงภู่นะครับ
ครับ
ตอนนี้หอยแมงภู่ก็ได้ตายไปหมดแล้วนะครับ
ครับ
หอยแครงนะครับ
ครับ
แล้วก็หอยพิมพ์นะครับ
ครับ
พวกประเภทหอยสองฝาแล้วก็สัตว์น้ำในวัยอ่อนตามชายฝั่งทะเลแล้วก็ในลำคลอง ประมงนะครับ
ครับ
ก็ได้ตายไปบางส่วนแล้วบางส่วนที่หนีได้ก็หนีออกไปทะเลลึกหน่อยนะครับ แล้วก็ จะมีพวกเป็นท่อนนะครับพวก หนอนไส้เดือนแดงพวกหนอนแดงที่เป็นอาหารของ สัตว์ทะเลนะครับตอนนี้ก็ได้ตายไปจำนวนมากนะครับ
ครับ
อืมค่ะแล้วในการแก้ไขเบื้องต้นค่ะมีการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับเพราะน้ำก็ยังลงมาอยู่นะครับก็ต้องเป็นการเตรียมการแล้วก็แจ้งไปทางกรมประมงนะครับว่าจะมีการช่วยเหลือทางชาวประมงชายฝั่งชาวประมงขนาดเล็กที่ต้องการเลี้ยงหอยเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
อืมค่ะแล้วตอนนี้ค่ะทางคุณกำจรได้ร้องเรียนไปทางหน่วยงานใดบ้างแล้วคะ
ทางสมาคมจริงๆแล้วของสมาคมเราเนี่ยมันเป็นการจดทะเบียนของเรือประมงขนาดใหญ่นั่นนะครับเนี่ยมันจะเป็นการรวมตัวของกลุ่มเกษตรนะครับ
ครับ
ก็ทาง หัวหน้าเกษตรแล้วก็ ชายฝั่งที่เขาจับกลุ่มกันอยู่ตอนนี้เขาก็ได้ร้องเรียนไปทาง กรมประมงบ้างแล้วนะครับท่านก็ได้ออกมาตรวจดูนะครับกับอธิบดีกรมประมงได้ออกมาดูพื้นที่อยู่นะครับ
ค่ะแล้วขณะนี้ค่ะที่พื้นที่ดังกล่าวที่เกิดผลกระทบค่ะระดับน้ำท่วมลดลงไปบ้างหรือยังคะ
แต่พื้นที่ที่ได้ผลกระทบตรงนี้ไม่ใช่น้ำไม่ได้ท่วมนะครับแต่น้ำมัน ไหลลงมาจากทางเหนือสู่ลำคลองแล้วก็ผ่านทางอ่าวไทยนะครับผ่านมาจากแม่น้ำท่าจีนแล้วก็มาทางคลองสาขาต่างๆมาสู่ชายฝั่งทะเลของเรานะครับ
อืมค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วอย่างนี้แล้วสัตว์ที่ออกไปจากชายฝั่งเนี่ยฮะเขาจะอยู่ได้เหรอฮะมันจะไม่ตายเหรอครับ
ที่เราอยู่ได้คือก็ต้องหนีน้ำเสียออกไปลึกหน่อยนะครับที่หนีทันนะครับ
เหรอครับ
ถ้าหนีไม่ทันก็ตายนะครับ
ครับอ๋อออกอยู่ไปอยู่ลึกแล้วเขาก็ยังอยู่ได้เหรอครับ
ถ้าออกไปลึกอยู่ได้คือน้ำเสียเนี่ยคือออกไปไม่ถึงเขาก็จะอยู่ได้นะครับ
อ๋อเหรอฮะ
แล้วน้ำเสียเนี่ยมันก็เป็นชั้นๆอยู่นะครับ
ครับครับ
แต่เรือประมงชายฝั่งของเราที่ได้จับปลาทู นะครับจับปลาวันล่าอะไรเนี่ยก็หากินลึกออกไปอีกนะครับเพราะว่าปลามันไม่สามารถเข้ามา ตื้นๆนี่ได้นะครับก็ต้องหนีออกไปไกลหน่อยนะครับ
ก็ต้องออกไปลึกหน่อยนึง
คือออกไปต่างจังหวัดนะจังหวัดที่ไม่ได้รับผลกระทบนะครับอย่างเพชรบุรีนะครับประจวบลงไปทางโน้นนะครับ
นะฮะครับ ครับครับ อ๋อแล้วเราเลยต้องไปทางนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับท่าน
อ๋อต้องเปลืองค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
เปลืองค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะค่าน้ำมันนะครับแล้วก็
ครับ
เวลาการจะออกไปทำประมงนี่ก็น้อยลงนะครับ
เหรอฮะ
อืม
แล้วท่านอธิบดีประมงท่านมาดูแล้วท่านว่าไงฮะจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างครับ
ท่านก็ไปรวบรวมแล้วก็ท่านก็จะไป ประเมินสถานการณ์และวิเคราะห์ดูก่อนนะครับตอนนี้ท่านก็ยังไม่ได้สรุปลงมานะครับว่าจะช่วยเหลือยังไง
ครับ เหรอฮะแล้วท่านนายกมีความรู้สึกยังไงว่าจะต้องช่วยสักเท่าไหร่ยังไงถึงจะชาวประมงจะอยู่กันได้ฮะ
นะครับ ไอ้ตรงนี้เราจะตีเป็นราคามูลค่าเรายังไม่รู้เลยนะครับเพราะว่า
เหรอฮะ
จริงๆแล้วความเสียหายเนี่ยมันประมาณมูลค่าไม่ได้นะครับท่าน
โอ้ยยังประมาณไม่ได้นะฮะ
เพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลายาวและเป็นการฟื้นฟูด้วยนะครับ
ครับครับ
อืม
ก็น่าจะลำบากเพราะเห็นอย่างชาวบ้านที่โดนน้ำท่วมเนี่ยก็ได้บ้านหลังละ5,000เนี่ยผมก็ว่ามันก็ไม่พออยู่แล้วและยิ่งการประมงเนี่ย
ใช่ครับใช่
หอยอะไรที่ท่านพูดเมื่อกี้มันตายหมดอย่างเงี้ย การลงทุน
ครับใช่ครับ
ครับ
มันตายหมดแล้วทีนี้ระยะฟื้นฟูเนี่ยมันอีกเมื่อไหร่เราก็ยังไม่รู้ไงกว่าจะกลับมานะครับ
ใช่ครับ ฮะฮะ
เพราะว่ามันเป็นสัตว์ธรรมชาติอยู่นะครับเราจะไปฟื้นฟูตรงนั้นหรือจะไปเอา
ครับครับ
เพาะเอาพันธุ์มาปล่อยก็คงยังไม่ได้นะครับ
ครับครับ
อืมแล้วจากกรณีดังกล่าวค่ะคุณกำจรคะที่มีร้องเรียนมาว่ายังมีผู้ฉวยโอกาสขนถ่ายถ่านหินอยู่เนี่ยค่ะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
คือตอนนี้ผมก็ได้รับแจ้งจากกลุ่มสมาชิก หลายกลุ่มนะครับ
ครับ
ว่ามีการขนถ่าย ถ่านหินมาตามท่าต่างๆนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เป็นการยืนยันแน่นอนเพราะช่วงนี้ผมก็ช่วยทางจังหวัดนะครับเรื่องการน้ำท่วมอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็ไม่มีเวลาที่จะออกไปตรวจสอบแน่นอนว่าจริงๆแล้วใช่ถ่านหินหรือเปล่านะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
ผมก็ได้บอกกับกลุ่มสมาชิกแล้วก็
อ๋อ
กลุ่มที่ต่อต้านที่ร้องเรียนมาบอกว่าให้ไปหาข้อมูลให้แน่นอน
ครับครับ
และเป็นไปได้ก็ขอให้ถ่ายรูปมาด้วยนะครับเพราะเป็นหลักฐานนะครับ
ครับครับ ครับถ้ายังไงถ้ามันมีหลักฐานแน่นอนก็ต้องแจ้งให้ท่านผู้ว่าทราบใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เป็นคำสั่งท่านผู้ว่าคำสั่งระงับอยู่แล้วก็เป็นคำสั่งศาลด้วยนะครับ
นะฮะ ครับ
ผมว่าจริงๆแล้วท่านผู้ประกอบการจริงๆแล้วเขาก็คงไม่น่าจะฝ่าฝืนก็คงจะไม่กล้าทำตรงนี้นะ
ครับครับ
จะไม่กล้าเสี่ยงมากกว่าทีนี้ว่าที่ผู้ที่ร้องเรียนมาเนี่ย
ครับ
อาจจะใช่หรือไม่ใช่เราก็ยังไม่รู้นะครับเพราะผมไม่มีเวลาออกไปตรวจเลย
ครับครับ ครับฮะก็ต้องดูให้ดีนะเพราะบางทีเนี่ยเราถ้าเราพูดอะไรผิดแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไปกลั่นแกล้งเขาถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับคือตรงนี้ผมก็เลยไม่กล้ายืนยันนะครับเพียงแต่เขาร้องเรียนมานะทีนี้ผมไม่มีเวลาออกไปตรวจสอบจริงๆเพราะตอนนี้ได้ช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมอยู่ไม่มีเวลาพักเลยเนี่ยตอนนี้ออกไปพื้นที่ทุกวันนะครับ
นะฮะ ครับครับ ครับ ครับเหนื่อยกันแทบทุกที่นะในประเทศเราเวลานี้นะฮะ ครับ
ใช่ครับทีนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้านะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้จังหวัดสมุทรสาครของผมก็ยังดีหน่อยนะครับอำเภอเมืองเนี่ยแล้วก็อุตสาหกรรมอะไรนี่ก็รอดนะครับไม่ได้รับผลกระทบนะครับ
ครับ ครับครับ
เพราะว่าเราได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนๆแล้วนะครับตอนนี้ก็รู้สึกจะน่าจะรอดนะครับ
ครับ ฮะก็ดีใจด้วยนะของผมสยามรัฐเองก็เหมือนกันนะที่สยามรัฐเนี่ยก็การ
อืม
ครับ
หลายชั้นเลยใช้งบประมาณเยอะนะครับ
ครับครับ
นะ ผมว่าน้ำท่วมครั้งนี้เราเสียหายกันเยอะมากเลย
ใช่ครับท่านครับ
เฉพาะ ไอ้ ที่เราจะซื้อของมากันไม่ให้น้ำท่วมนี่ก็หลายแสนละ นะครับ
เอ๊ของพี่ของคุณท่านในที่โรงงานที่บริษัทท่วมไหม
นี่ฮะผมกันหลายชั้นแล้วก็ซื้อตัวดูดมาดูดหลายตัวฮะพอเข้ามาก็เลยดูดออกไปก่อนที่จะมาอีกชั้นหนึ่งต้องทำ
แต่พ้นใช่ไหมครับพ้นใช่ไหมครับ
ครับพ้นครับ
เอาโชคดีครับ
ครับ
ดีใจด้วยครับดีใจครับ
ครับ ครับ
ท่านด้วยครับ
ค่ะยังไงก็คุณกำจรได้รับเกียรติโฟนอินเข้ามารายการแล้วอยากฝากอะไรถึงรัฐบาลบ้างไหมคะว่าอยากให้ช่วยเหลือด้านไหนบ้างค่ะ
นะฮะ อ่า
ก็ตอนนี้รัฐบาลที่ฟังอยู่ท่านก็ช่วยอยู่ทุกทางแล้วนะครับทีนี้ท่านก็ช่วยอยู่นะครับ
ครับครับ ครับ
ก็อย่างจังหวัดสมุทรสาครท่านก็ได้ระดมทุนลงมาช่วยนะครับ
ครับครับ
บุคลากรต่างๆท่านก็ได้ช่วยดีอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
ผมก็เห็นใจทางรัฐบาลนะครับเพราะว่ารู้สึกมันจะท่วมกันเยอะจังหวัดนะครับท่านก็ช่วยจนไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะครับผมว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้รัฐบาลด้วยกันก็ช่วยให้ทั่วถึงกันหน่อยนะครับ
ครับครับมันก็น่าเห็นใจนะเพราะจะให้มากๆทุกที่คงยาก นะครับ
ใช่ครับ
เพราะน้ำท่วมกันหมดเนี่ย
ถ้ามันไปเยอะเลยนะครับมันไหลหลายจังหวัดแล้วมันก็ไหลทุกซอกซอยอะไรอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหน่าใจ
ถ้า ครับ อย่าง ครับอย่างชาวประมงเนี่ยเลี้ยงชาว สมุทรสาครที่เลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรถ้ามันไปกับน้ำหมดนี่ก็ไม่รู้ทำไงถ้าจะใช้หมดเลย
หมดเลยนะครับ
นะครับ
เนี่ยเห็นอยู่ช่วงปีใหม่เนี่ยเกษตรกรชาวประมงเนี่ยจะขายได้ราคาดีเนี่ย
ครับ
มันเนี่ยเห็นอยู่แล้วเนี่ยพอมาทีเดียวตายหมดเลย
ครับเนี่ยมันนั่นเลยไม่รู้ทำไงถ้ารัฐบาลจะช่วยทั้งหมดเนี่ยผมว่า
ครับ
กี่ล้านล้านก็คงไม่พอแต่เนี่ยทั้งประเทศเลย
ใช่ครับใช่ครับทีนี้เราก็ต้องทำใจก็ต้องทำใจด้วยเพราะว่ามันเป็น อุบัติภัยจริงๆนะครับ
นะครับ นะฮะน้ำสาร
ค่ะยังไงทางเรานะคะก็จะเป็นสื่อกลางนะคะในการเสนอเรื่องราวนี้นะคะ
นะครับ ครับครับ
ให้ทุกท่าน
นะฮะ
ได้ทราบนะคะแล้วก็ช่วยการแก้ไขปัญหาไปตามลำดับนะคะท่านค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณคุณกำจรค่ะมงคลตรีค่ะนายกการประมงจังหวัดสมุทรสาครมากนะคะที่มาชี้แจงรายละเอียดให้ทราบค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณทางรายการด้วยนะครับแล้วก็ท่านคุณชัดด้วยนะครับที่ท่านได้ช่วยเหลือกับสมาคมเราอยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะครับท่านก็เป็นผู้อุปการะทางสมาคมเราอยู่นะครับก็ขอขอบคุณท่านด้วยนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณกำจรค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นเรื่องราว
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นเรื่องราวของจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็เรื่องคนไทยถ่านหินก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะคะ
อืมอืม
ค่ะต่อไปค่ะท่านค่ะ
ถ้ามีอะไรขึ้นมาท่านผู้ว่าคงไม่ยอมมั้งเพราะว่าท่านก็เป็นคำสั่งท่านนี่
ใช่ ค่ะ
ก็ต้องดูให้ดี
แล้วก็การประมงก็เสียหายเยอะก็ต้องแก้ไขกันไปตามลำดับนะคะท่านคะเรื่องนี้
พวกหอยที่ชาวบ้านเขาจะเลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรพวกนี้ก็หมด
ค่ะ ค่ะ
ลำบาก
ลำบากใช่ค่ะค่ะต่อไปค่ะท่านคะเป็นเรื่องร้องเรียนค่ะจากคุณสุรศักดิ์ค่ะพรอัครเสถียรค่ะเป็นกรรมการค่ะหมู่บ้านเอื้ออาทร3ค่ะร้องเรียนมาว่าหมู่บ้านเอื้ออาทร3เนี่ยค่ะอยู่ที่หมู่ที่1นะคะตำบลทรงครานองค่ะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
ใช่ อืมอืม
ประสบปัญหาอุทกภัยมานานนับเดือนเลยค่ะและยังหนำซ้ำนะคะยังมีคนอพยพค่ะเข้ามาอาศัยในโครงการกว่า 1,200 คนค่ะ
โอ้โหเยอะนะ
ค่ะเนื่องจากอาคารเนี่ยเป็นอาคารสูงนะคะแต่ว่าบริเวณโดยรอบทั้งหมดเนี่ยที่ติดกับถนนนะคะบรมราชชนนีค่ะแล้วก็ถนนสายนครชัยศรีค่ะศาลายาค่ะนั้นยังมีระดับน้ำที่ท่วมสูงมากอยู่ค่ะแล้วก็ถนนสายหลักและสายรองนะคะที่ต้องใช้เนี่ยก็ถูกตัดขาดไปเลยค่ะและยังมีเพียงอาหารเท่านั้นนะคะจากกองทัพเรือ
อืม
ค่ะที่นำมาส่งให้ค่ะและยังมีคนชราด้วยค่ะท่านคะที่ป่วยอยู่ภายในอาคารหลายคนเลย
ใช่ครับ
อืมอืม
และหนำซ้ำยังมีที่น่าเป็นห่วงเลยก็คือเด็กค่ะเด็กใช่ค่ะท่านคะเป็นเด็กทารกตั้งแต่เด็กอ่อนเลยท่านคะ
อืมอืมอืม
อายุตั้งแต่แรกเกิดถึง4 ขวบเลย อาศัยอยู่ภายในตัวอาคารเกือบ50 คน
โอ้เด็กๆนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ประสบปัญหาขาดแคลนนมผงมากเลย ค่ะแล้วก็บางรายเนี่ยถึงขั้นต้องแบบต้มถั่วเหลืองบดน้ำให้ลูกดื่มเลย
อืมอืม
ต้องนำนมข้นหวานมาชงให้เด็กๆอาจจะเกิดปัญหาหลายอย่างค่ะตอนนี้ค่ะก็มีมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะได้ส่งนมมาให้ประทังชีวิตติดไปพอประมาณได้ไม่เยอะค่ะได้แค่
อืม
5-6 วันเท่านั้นเอง
เหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามีตัวแทนนะคะคือคุณสุรศักดิ์พรอัครเสถียรค่ะกรรมการหมู่บ้านเอื้ออาทร3ค่ะเข้ามาโฟนอินในรายการชี้แจงรายละเอียดค่ะสวัสดีค่ะคุณสุรศักดิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสุรศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับรายการคนไทยขอถามค่ะ ค่ะกับดิฉันอิสยลักษณ์และท่านชัชวาลคงอุดมค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะขณะนี้นะคะสถานการณ์น้ำท่วมเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เหมือนกับติดเกาะครับ เพราะว่าน้ำล้อมรอบอยู่เลยครับ
ล้อมรอบเลยนะฮะ
ล้อมรอบเลย
ครับ
ครับผมไปไหนไม่ได้เลยครับ
ถนนไปไหนไม่ได้เลย
นะฮะ
ต้องใช้เรืออย่างเดียวเลยครับ
ใช้เรือนะฮะ
การเดินทางก็ต้องใช้เรืออย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้มีใครเข้ามาช่วยเหลือบ้างคะจากทางภาครัฐหรือทางภาคเอกชนนะคะ
ภาครัฐจะไม่ค่อยมีครับ
อืม
ส่วนมากจะเป็นพวกมูลนิธิ
เหรอฮะ ครับครับ
และทหารเรือเขาจะเอาข้าวมาส่งให้ ทุกวันครับ
อืม
ครับ
บางวันจะข้าวบูดครับ
เหรอฮะ
อืม
อ๋ออาจจะไปถึงช้ามั้งฮะ ถึงช้าแล้วข้าวเลยบูด
ครับ ครับ
วันละกี่
ครับผมมันช้า
ครับว่า
มาช้าครับ
อ๋อมาช้า
เหรอฮะวันละกี่มื้อครับ
ครับวันละมื้อครับก็มาให้มื้อ วันละมื้อครับ
โอ้วันละมื้อเดียวเหรอฮะ
วันละมื้อ
โอ้แย่
ครับผม
แล้วจำนวนคนที่อพยพเข้าไปนี่ค่ะ
แล้วคนจำนวนคน อยู่ประมาณ 1,300 คนนะครับ
อ๋อเพิ่มมาเป็น1,300คนแล้วนะคะ
ครับผมเขากลับเข้ามาเขาอยู่ข้างนอกไม่ได้กันนะ
อืม
ครับ ทีนี้ปัญหาเรื่องเด็กนะครับเด็กเยอะมากเลยแล้วบางที
ค่ะ
เราไม่มีนมพอให้เด็กทานนะครับเพราะว่าพ่อแม่เขาไม่ได้ทำงาน
ครับ
เพราะแถวนี้น้ำท่วมหมดเลยครับเพราะว่าผู้นี้จะเป็นทำงานรายวันนะครับวันหนึ่ง200 บาท
เหรอฮะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้นมเนี่ยถ้าสมมติมีคนบริจาคนี่จะชงยังไงครับ ไฟเสียบ
โทรมาหาผมได้ครับ
เหรอฮะ
อืมค่ะช่วย
ไฟ
โทรมาหาผมได้ครับ
แล้วแล้ว เวลาถ้าจะชงนมเนี่ยเสียบไฟได้หรือเปล่าครับ
เสียบไฟได้ครับ
อ๋อได้นะเขายังไม่ตัดนะฮะ
ครับจะไม่ตัดไฟครับ
อ๋อเหรอครับครับ
อืมก็คือภายในอาคารเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ
ผมนะ ผมเดินจากเอื้ออาทร3ไปวัดไร่ขิง เพื่อขอนม
เหรอฮะ
ที่ศูนย์อพยพครับไปตั้งแต่เช้าเลยครับกลับมาถึง 6 โมงเย็น ไม่ได้อะไรเลยครับ
ครับ เหรอฮะ
ครับผม
สงสัยผมต้อง
น้ำมันเชี่ยวมากเลยครับตอนนั้น
เหรอฮะสงสัยต้องชวนพรรคพวกช่วยกันบริจาคแล้วนะฮะช่วยหาให้
ครับผม
อืมค่ะ
ไม่ขอโทษนะที่พูดว่าบริจาคจะช่วยหาให้ดีกว่าพวกเราพวกเดียวกันคนไทยด้วยกัน
ครับ ครับครับครับ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอความกรุณาช่วยเหลือเด็กๆด้วยครับ
แล้วค่ะ
ครับครับโดยประมาณเด็กเท่าไหร่นะฮะ
เด็กประมาณสักเกือบ60 คนนะครับ
โอ้
60 คน
60คนค่ะ
เหรอฮะ
ครับผม
นมนี่เป็นนมผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนมเลย
เป็นนมผงครับ
นมผงนะครับสำหรับ
นมผงค่ะ
นมผงแล้ว
เด็กนะฮะ
สำหรับเด็ก
ก็นมกล่อง
นมกล่อง
นมพลาสติกได้ครับ
ครับครับนะฮะครับครับ
ค่ะ ตอนนี้ทาง
แต่ว่า
ค่ะ
อยากได้กลับไปทางนมผงไปก่อนนะครับ
ครับครับครับนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้ทางคุณสุรศักดิ์มีปัญหาคือต้องการนมผงอย่างมากเลย
ครับ
นมผงนะครับ
ครับผม
ค่ะนมผง
ครับ
ใช่ครับ
นมกล่องหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะเพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อยู่ในนั้นนะคะ
ได้ครับแพมเพิร์สด้วยครับแพมเพิร์สก็ขาดแคลนครับ
ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวจะรวบรวม
ใช่ค่ะ
ครับ
พรรคพวกนะครับคงจะต้อง
ครับขอบคุณมากเลยครับ
อย่างรวดเร็วเลย
ค่ะ
ครับผม
ทางคุณสุรศักดิ์ยังต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมคะเพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้อพยพที่อยู่ภายในอาคารนะคะ
ไม่มีอะไรครับผมสิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือนมเด็กครับ
อ๋อครับครับครับ
ค่ะโอเคค่ะแล้วก็เกิดค่ะเรามีปัจจัยอย่างอื่นก็สามารถช่วยเหลือได้
ครับผม
เด็กประมาณ60 คนนะครับ
ประมาณ60คนนะครับ
ครับครับครับ
ประมาณ 60คน
ฮะเดี๋ยวจะได้ปรึกษาผู้มีความรู้ด้านนมผงหน่อย
ครับผม
ค่ะคุณสุรศักดิ์คะถ้าเกิด ผู้ที่ได้ฟังรายการอยู่มีจิตอาสาอยากติดต่อไปช่วยเหลือบริจาคนมผงหรือว่าอาหารอื่นๆเนี่ยค่ะสามารถโทรที่หมายเลขไหนได้คะคุณสุรศักดิ์คะ
ได้ครับ
ค่ะ
089ครับ
089นะคะ
457
457ค่ะ
0355ครับ
0355นะคะค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับผม
ถ้าเกิดได้ฟังแล้วเนาะเป็นปัญหาใช่ค่ะเป็นปัญหาที่น่าสงสารเด็กมากเลยสามารถโทรมาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนมผงแต่ว่าตอนนี้ต้องการนมผงอย่างมากเลยเพราะสงสารเด็ก
4570355 089นะ
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าอยากมีปัจจัยอย่างอื่นเนี่ยสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข
ครับผม
08945730 0355นะคะเดี๋ยวเรียกอีกครั้ง
ครับผม
4570355
ค่ะ 0894570355ค่ะติดต่อคุณสุรศักดิ์ได้เลยนะคะ
ครับผมขอพูดเลยนะครับผมขอขอบพระคุณ แทนชุมชนของผมนะครับที่ช่วยเหลือ
ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวจะรีบ หมดจากรายการนี้เดี๋ยวจะรีบชวนพรรคพวกเลยนะครับ
ค่ะ
คงจะอย่างเร็วเลย
ไปซื้อนมค่ะให้เด็ก
<laughs> นะครับ
ค่ะขอบคุณคุณสุรศักดิ์มากนะคะค่ะเดี๋ยวทางเราจะช่วยเหลือเต็มที่เลยนะคะคุณสุรศักดิ์คะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุรศักดิ์คะ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันค่ะท่านคะสงสารเด็กมากเลยนมผงนมกล่อง
อืมอืม
ไม่หนำซ้ำยังขาดปัจจัยหลายอย่าง และถนนหลักก็ไม่สามารถสัญจรไปไหนเลยได้เลยนอกจากเรือและเดิน
อืม
ค่ะตอนนี้ค่ะแล้วก็มี
นะ คุณมีความรู้ด้านนมไหม <laughs> เดี๋ยวจะได้
ได้ค่ะท่านค่ะ
น่าจะได้
ค่ะ
จะช่วยหาซื้อหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดการให้เลยนะคะเดี๋ยวทางรายการเราค่ะจะช่วยค่ะ
นะ ส่วนตัวเร็วๆดี
ค่ะ ค่ะได้ค่ะก็เด็กนะคะเนาะยังไงเด็กก็ต้องแบบต้องทานนมแล้วแบบ
นะ แล้วก็ทางรายการเราก็เดี๋ยวติดต่อคุณสุรศักดิ์
ค่ะ คุณสุรศักดิ์ค่ะที่หมายเลขท่านผู้ชมมาค่ะสามารถติดต่อได้เลย 0894570355 ค่ะติดต่อช่วยเหลือทาง
ครับ นะ
ผู้อพยพหน่อยยังไงก็เด็กๆนะคะถ้าเกิดรออะไรหลายขั้นตอนเนี่ย
นะ อืมอืม
จะช้าเกินไป นะคะค่ะเดี๋ยวจะมีสถานการณ์ปัจจุบันผู้สื่อข่าวของเราค่ะมีผู้สื่อข่าวทางสยามรัฐค่ะคุณชานุแสงเพ็งค่ะค่ะได้ไปสำรวจพื้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทรแล้วก็จะมารายงานให้เราทราบค่ะตอนนี้คุณชานุนะคะกำลังโฟนอินเข้ามาในสายแล้วนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณชานุค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณชานุค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณชานุอยู่ในรายการคนไทยขอถามค่ะกับดิฉันอิสยลักษณ์และท่านชัชวาลค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสถานการณ์ดังกล่าวเป็นยังไงบ้างคะคุณชานุ
ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของคลองมหาสวัสดิ์นะครับหมู่หนึ่ง
ค่ะ
พบว่ากระแสน้ำก็เชี่ยวพอสมควรแต่ก็ในชุมชนต่างๆเนี่ยน้ำก็เริ่มมีการลดระดับลงบ้างนะครับประมาณสัก10 เซนถึง15 เซนครับผม
10 เซนถึง15 เซน
แล้วเหม็นมากไหมครับ ฮัลโหลแล้วน้ำเหม็นมากไหมครับระหว่างไหล
น้ำเริ่มเน่าเหม็นแล้วครับตอนนี้ในชุมชนต่างๆน้ำเริ่มเน่าเหม็น เริ่มมีกลิ่นแล้วฮะ
เหรอฮะ
อืมค่ะก็คือลดระดับลงแล้วใช่ไหมคะ ระดับน้ำ
เริ่มบ้างนะครับนิดหน่อยประมาณ 10-15 เซนเป็นบางจุดแต่ว่า
ค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ในเรือเนี่ยบนคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยน้ำดูยังจะลดลงไม่มากเท่าไหร่ครับผม
ครับครับ
อืมค่ะการสัญจรที่นั่นคือต้องใช้เรืออย่างที่กล่าวมาเลยใช่ไหมคะอย่างเดียวเท่านั้นเลย
การเดินทางขณะนี้ถ้าเกิดเข้าในคลองนะครับในชุมชนต่างๆเนี่ยจะต้องเรือเท่านั้นครับผม
ค่ะ
ต้องเรือเท่านั้น
แล้วก็รถใหญ่เนี่ยเพิ่งจะเริ่มเข้าได้เส้นนครชัยศรีสารยาเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเข้าได้เนี่ยสักวันสองวันนี้แต่ว่าต้องใหญ่จริงๆนะครับอย่างต้องเป็นประเภทรถ EMC ของทหารนะครับ
โอ้แปลว่าน้ำท่วมสูงมากค่ะแล้ว
อืม
ครับผม
ทางคุณชานุเห็นผู้ประสบภัยที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือบ้างไหมคะ
เยอะครับผมระหว่างทางที่มาตอนนี้มากับเจ้าหน้าที่ของอุทยานการอาชีพมูลนิธิชัยพัฒนานครปฐมกับทหารของกรมการสัตว์และก็กรมประมงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างตลอดทางเนี่ยชาวบ้านก็จะเดินมาบอกนะครับว่า ยังไม่ค่อยได้รับของแจกเท่าที่ควรแล้วบางจุดก็ยังไม่ได้รับเลยครับผม
อืมเมื่อกี้นะสาวคุณสุรศักดิ์ก็ได้เรียนมาค่ะท่านค่ะว่าได้รับ
วันละมื้อ
อาหารวันละมื้อเอง
แล้วบางทีก็อาหารบูดด้วยเพราะอาจจะไปช้าไงอาจจะไปถึงช้า
ค่ะบางทีอาหารบูดด้วย ใช่ มีเด็กๆติดอยู่ในนั้นเยอะไหมคะคุณ
เด็กๆในชุมชนส่วนใหญ่ถ้าเป็นบ้านเอื้ออาทรในชุมชนใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีเด็กติดอยู่เยอะครับผม
ชานุ ค่ะ อืมค่ะ
จะมีเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง5 ขวบที่ไม่ได้นมเนี่ยก็2 หมู่บ้านอย่างเอื้ออาทร3และ2เนี่ยประมาณ100ครับแล้วก็ตอนนี้ก็
เยอะ ร้อยหนึ่งอืมค่ะท่าน
จากที่เราเริ่มหาบริจาคมาเนี่ยก็เริ่มมีแจ้งเข้ามาเรื่อยๆครับในการขอรับบริจาคนมครับนมผงแล้วก็นมกล่องนะครับ
อืมอืมอืม ครับครับ
อืมนมผงและนมกล่อง
อืมเดี๋ยวนะ
ค่ะแล้วตอนนี้ทางคุณชานุทราบไหมคะว่ามีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยแล้วบ้างอะค่ะ
ขอโทษนะครับขออีกทีนะครับตอนนี้เสียงดังมากเลย
ค่ะ ค่ะคุณชานุคะทราบไหมคะว่ามีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยเหลือหลักบ้างคะในจังหวัดนครปฐมอะค่ะ
ตอนนี้ในจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะครับก็จะมีหน่วยงานต่างๆแต่ส่วนใหญ่ก็จะแยกกันทำงานนะครับยังไม่ได้มีการรวมบูรณาการกันว่าหน่วยไหนจะเข้าจุดไหนยังไงเพราะว่าพื้นที่ผู้ประสบภัยเนี่ยค่อนข้างกว้างแต่ว่าที่หนักสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นอำเภอบางเลนอำเภอพุทธมณฑลนะครับที่ว่า
ค่ะ อืม
ระดับน้ำสูงแล้วก็มีการช่วยเหลือค่อนข้างน้อยนะครับผม
อืมค่ะค่ะคุณชานุอยากฝากไปถึงท่านผู้ชมหรือว่าฝากถึงรัฐบาลที่ชมรายการไหมคะว่าอยากให้เข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่นครปฐมอย่างไรบ้างคะ
ขณะนี้นะครับต้องเรียนตรงๆว่าการช่วยเหลือที่ผ่านมาตั้งแต่น้ำท่วมในจังหวัดนครปฐมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การทำงานบูรณาการเนี่ยยังจะเป็นในส่วนของในเรื่องของเอกสารในการประชุมแล้วก็ลงพื้นที่น้อยนะครับแล้วก็ในการประสานงานของหน่วยราชการเนี่ยน้อยมากบางหน่วย
ค่ะ
เลยฮะ
งานขอเอกสารไปเพื่อที่จะเข้าพื้นที่จากภาคเอกชนเนี่ย เรายังไม่ค่อยได้ข้อมูลเท่าที่ควรแล้วก็ปัญหาส่วนหนึ่งนะฮะคืออยากจะให้ทาง รัฐบาลเข้ามาดูในส่วนของเรื่องของการเมืองท้องถิ่นหน่อยเนื่องจาก บางหมู่บ้านนะฮะ
ค่ะ
ก็มีการร้องบางตำบลมีการร้องเรียนว่าหมู่นี้ตำบลหมู่นี้ไม่ใช่ฐานเสียงตัวเองก็ไม่ได้รับของแจกหมู่นี้เป็นฐานเสียงตัวเองก็จะได้บ่อยหน่อยแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
ในส่วนของเรือรับจ้างนะครับที่ออกมารับจ้างแล้วก็เก็บราคาเกินจริงเนี่ยก็อยากจะให้เข้ามาตรวจสอบตรงนี้ด้วยเนื่องจากอย่างเช่นหมู่บ้านโครงการเอื้ออาทร3เนี่ยเรือหางยาวที่มาเนี่ย รับประชาชนไปกลับบางครั้งเนี่ยพื้นที่ไปกลับเนี่ยไม่เกิน4 กิโลคิดหัว 1,500 บาทก็ถือว่าแพงเกินไปนะครับ
อืมมีการคิดเงินเพิ่มขึ้นด้วย
ทำไมรัฐบาลอย่างนี้มันต้องกำหนดกฎเกณฑ์ให้มันตายตัวไป นะฮะ
ครับผม
ฉวยโอกาสกัน
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เมื่อปี 49 ที่น้ำท่วมครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับในอำเภอ
ครับ
ค่ะ
บางเลนเนี่ย ก็ประสบปัญหาหนักเหมือนกันแล้วก็ ยังมีการจัดนะครับเป็นเหมือนวอลลุ่ม ไว้ในหน้าอำเภอบางเลนแล้วก็มีการประสานงานแจ้งเป็น center เข้ามาแต่ณวันนี้เนี่ยแต่ละอำเภอทำงานแยกกันออกมาเนี่ยแล้วก็ ตัวเลขไม่ถึง ยอดตัวเลขที่แจ้งเข้ามากับพื้นที่ที่เราลงข่าวหรือก็ให้การช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่
อืม
นะฮะคือคนเดือดร้อนนี่ยังเยอะแล้วก็อย่างเช่นเรื่องของการเกษตรในสำนักงานการเกษตรเนี่ยแจ้งตัวเลขมาเนี่ยมันยังไม่ค่อยเป็นจริงนักเนื่องจากพื้นที่การเกษตรที่เสียหายเนี่ยมหาศาลแค่ตำบลนาราภิรมย์ของอำเภอบางเลนอำเภอเดียวเนี่ย
ฮะ
กล้วยไม้ที่สูญเสียเนี่ยไม่รู้กี่พัน
ผมว่านะอย่างเงี้ยการทำงานมันไม่ก็คงไม่ยากเย็นอะไร
อืม
แค่
ครับผม
ในจังหวัดนครปฐมท่านผู้ว่าท่านก็ต้องรู้ว่าพื้นที่มีตรงไหนบ้างนะฮะทางอบต.ต่างๆเทศบาลต่างๆเขาก็รู้พื้นที่เขาว่าตรงไหนเดือดร้อนอย่างเงี้ยให้เขาทำ มันก็คงไม่ยากฮะ
อืม
โดยที่ภาษางานแค่ผู้ว่าท่านสั่งอย่างเดียวก็โอเคจบรับงานจากรัฐบาลไป
ครับผม
มันก็คงจะ
ค่ะ
ไม่รอดหูรอดตาแล้วเพราะรู้กันอยู่ในพื้นที่บ้านเราอยู่ตรงไหนเรายังรู้เลยว่า ในพื้นที่อย่างบางซื่อบ้านผมเนี่ยชุมชนไหนยังไงเนี่ยนึกภาพออกหมด นะครับอย่างนี้ท่านผู้ว่าหรือท่านนายกอบตแต่ละอบตเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว นะตรงไหนผมว่าอย่างนี้ใช้วิธีการแบบว่ากระจายกันลงไปเนี่ยจบเลย แล้วก็ใครขาดเหลืออะไรก็ ทางรัฐก็จัดให้
ค่ะ
นะผมเชื่อว่าอย่างนั้นมันน่าจะดีอ่ะ
ค่ะ
อย่างนี้อย่างเมื่อกี้เนี่ยคุณสุรศักดิ์บอกว่านมไม่มี
ครับ ครับ
ความจริง อบตในพื้นที่มันก็ต้องรู้อยู่แล้ว นะฮะ
ค่ะ
ง่ายๆคง ถ้าจะทำมันจริงๆมันนะ
ค่ะเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ไม่ยากต้องช่วยกันช่วยเหลือกันเบื้องต้นก่อนค่ะยังไงต้องขอขอบคุณคุณชานุแสงเพ็ญค่ะผู้สื่อข่าวสยามรัฐนะคะประจำจังหวัดนครปฐมมากนะคะที่มาชี้แจงรายละเอียดให้เราทราบนะคะ
มันน่าจะแก้ได้
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะคุณชานุสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ยังไงทางรายการเรานะคะก็จะขอเป็นกระบอกเสียงเพื่อช่วยเหลือชาวจังหวัดนครปฐมนะคะท่านผู้ชมคนใดจิตใจอาสาอยากช่วยเหลือชาวนครปฐมนะคะตอนนี้ขาดแคลนปัญหานมผงอย่างหนักมากเลยหรือว่าจะเป็นอาหารอย่างอื่นด้วย
คุณสุรศักดิ์บอกหมู่สาม
หมู่3ใช่ค่ะ
หมู่สองก็มีด้วยนี่
มีด้วยมีทุกหมู่เลย
เพราะนั้นมันก็ต้องเขาจะช่วยมานะ
ค่ะ กระทบทั้งจังหวัดใช่ค่ะสามารถโทรไปติดต่อได้เลยนะคะท่าน
ต้อง ช่วยหน่อย
ช่วยกันหน่อยนะคะ 0894570355 ติดต่อคุณสุรศักดิ์ได้เลยค่ะและเดี๋ยวทางรายการเราก็จะช่วยเหลืออีกฝั่งอีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะท่านใดมีเรื่องร้องเรียนค่ะสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข
อ่า อืม
0863598821 ค่ะหรือได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะทาง SMS ค่ะ 4123456 แล้วมาพบกันสักครู่ค่ะกับรายการคนไทยขอถามค่ะ